อยากจะหัวเราะนะฮะ อยากหัวเราะแบบ <laughs> อะไรเงี้ยหัวเราะเหมือนคนบ้า แต่แม่งก็หัวเราะไม่ออก นะ อยากจะ ร้องไห้ แม่งก็ไม่มีน้ำตา โอ้โหเปิดมาแบบดราม่าเหี้ยๆ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันถึงเกมนะฮะถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนกลางดึกเมื่อคืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมขออนุญาต ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักอย่าง ซูซูกิก่อนนะครับช่วงนี้เขาจัดหนักจัดเต็มนะครับแจกโบนัสสุดพิเศษเนี่ย สามต่อเลยทีเดียวนะครับคือ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไป ชมเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับหรือไม่ก็ไปที่โชว์รูมของ Suzuki ทั่วประเทศฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันใครอยากจะเปลี่ยนรถนะครับใครอยากจะซื้อรถคันแรกหรือคันที่สองหรือคันที่สามก็ ฝากเอาไว้ด้วยฮะกับ Suzuki นะ ทีนี้มาว่ากันถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อกลางดึก นะฮะเมื่อกลางดึกคืน วันอังคารที่ผ่านมาก็เมื่อคืนนี่แหละ ถ้าใครไม่ใช่เด็กผีไม่ใช่แฟนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและดูเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับกาลาตาสลายนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องบอกเลยโอ้โห แม่งอัตราความเมามันเนี่ย แปดหมื่น ตีนถีบ บันเทิงมาก เป็นเกมที่ดูแล้วสนุกสนานตื่นเต้นจักระแหล่นเพราะว่ามีครบทุกรสชาติเลย นะฮะ ยิงกันห้าประตูสถานการณ์เนี่ยพลิกไปก็พลิกมาแมนยูนำแมนยูโดนตีเสมอสุดท้าย กลายเป็นกาลาตาสลายที่ได้ประตูนะได้ประตูชัยในช่วงท้ายๆเกมแล้วก็มีทั้งใบแดง ทั้งจุดโทษทั้งความผิดพลาด นะใครเป็นแฟนบอล ที่ไม่ใช่เด็กผีดูเกมนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยโอ้โหแม่ง ถึงกึ๋น แต่สำหรับ เด็กผี นะฮะดูเกมนี้แล้วก็ มันก็จะหงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือง่ามนิ้วเท้ามันจะงองุนงานมันก็จะแบบรู้สึกแบบนอนไม่หลับกระสับกระส่าย นะ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตา อยากจะเตะหน้า อยากจะเตะหน้าคนนะอยากจะเตะเสาไฟฟ้าเจอจิ้งจกทักก็ อารมณ์เสีย คือเอาตรงๆนะ แม่งคือปัญหาเดิมๆอ่ะ ปัญหาเดิมๆที่ ที่เขาก็เห็น แฟนบอลก็เห็น นะฮะ โค้ช แก้ไม่ได้สตาฟโค้ชแน่นอนเห็นอยู่แล้ว นะแก้ไม่ได้ อะไรปัญหาของแมนยู ก็ เสียประตูง่าย เสียประตูเร็ว เสียแบบดื้อๆ เสียแบบ ไม่ใช่ง่ายๆอย่างเดียวด้วยเสียแบบโง่ๆนะเสียแบบไม่มีเหตุผล นะไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นไอ้สัตว์ คือมึงนึกจะเสียมึงเสียเลย เอาตรงๆเมื่อคืนเนี้ยกว่าจะได้มาสักหนึ่งประตูเนี่ยโอ้โห เล่นเกมรุกนะฮะบุก หาจังหวะยิงหาจังหวะจบซึ่งธรรมดาเนี่ย เกมรุกมันก็ไม่ได้ว่ามีความเฉียบคมเด็ดขาดอะไรมากมาย เมื่อวานเนี้ย ไอ้เจ้าศูนย์หน้า ดาวรุ่งอย่าง ลาสมุทฮอยลุนโอ้โหมันเล่นดีมาก นะมันแสดงให้เห็นถึงความเป็น หัวหอก มหาปลัยเลย นะครับเข้าชาร์จครองบอลพิงคู่แข่ง นะหรือแม้แต่การกระชากใช้ความเร็วหนีคู่แข่งเนี่ย โอ้โหมันประจักษ์กระตา และยิงได้ดีเยือกเย็น สุดท้าย มาพังเพราะความโง่นะฮะต้อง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 พูดแบบนี้ มาพังเพราะความโง่ของเกมรับไอ้สัตว์ ทั้งสามประตูเนี่ยเสียแบบโง่ๆหมดเลยนะเสียแบบโอ้โหไม่มีความระมัดระวังเสียแบบเลินเล่อเสียแบบ เสียแบบอะไรของพวกมึงอะ และไอ้เรื่องเสียเร็วเนี่ย ทำไมมันแก้ไม่หาย มึงนำเขาห้านาทีอ่ะนำหนึ่งศูนย์เอาเว้ยแม่งเคาะเคาะหมาให้กาลาดีใจไอ้สัตว์นำหนึ่งศูนย์มาเว้ยลอสมุทฮอยลุนมาเว้ยโอ้โหแรดฟอร์ดแม่งเปิดอย่างสวยลอสมุทฮอยลุนโขกตุงตะคายไอ้สัตว์สะใจ ภาพตัดกลับมาอีกห้านาทีนั่งอ้าปากค้างอยู่หน้าจอทีวี บอลเขาไม่มีเหี้ยอะไรเลยเขาทิ้งจุดพลุมาด้วยซ้ำเขาทิ้งโด่งมาไอ้เหี้ยกองหลังวารานก็ ค่อยๆกระย่องกระแยง เดียโกดาโลปล่อยบอลตกอ่าปล่อยบอลตกก็เหี้ยแล้วกองหลังใครเขาปล่อยบอลตกอ่าปุ๊บเข้าไปเบียดเข้าไปแซะกับ วินฟรีดซาฮา แค่นี้มึงเอาเขาไม่ลงอ่ะ แล้วบอลเขายัง control ไม่ได้เลยบอลแม่งกระเด้งไปกระเด้งมาคือแม่งบอลแม่ง control ยากมึงเป็นกองหลังอ่ะมึงเล่นง่ายกว่ากองหน้าอีกเพราะมึงเพราะมึงแค่ ทำลายจังหวะมันมึงแค่เตะ ทำให้บอลแม่งเขาไม่ได้ยิง ไอ้เหี้ยปล่อยให้เขายิงแล้วดูองเดรโอนาน่าพูดถึงองเดรโอนาน่าขอนิดนึง จริงๆไม่นิดอะขอเยอะก็ได้ ตั้งแต่ย้ายมาตั้งแต่ บีบให้ เด เค อาร์ เนี่ย ไม่ต่อสัญญา พูดตรงๆนะฮะผมเนี่ยปกป้องมันมาตลอดปกป้องเอริกเทนฮากปกป้องโอนาน่าเพราะว่าผมมองว่าคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ เด เค อาร์ ยูไนเต็ด และทุกอย่างมันเปิดมันเกิดขึ้นแล้ว เราให้สิทธิ์ผู้จัดการทีมคนนี้แล้ว ถ้าเขาอยากจะใช้ผู้รักษาประตูที่แม่ง ต่อบอลด้วยเท้าออกบอลด้วยเท้าดีเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่เราก็ต้องให้สิทธิ์เขาเพราะว่าเขาคือคนที่ใหญ่ที่สุดในทีมคนจัดการทีมคนกำหนดทิศทางคนบัญชาการทัพ ผมให้เกียรติตรงนี้นะให้เกียรติสโมสรมองความว่าสถาบันมากกว่าความผูกพันระหว่างแฟนบอลกับนักเตะทั้งทั้งที่เราก็รู้สึกสะท้อนใจว่า เราผูกพันกับเขามานาน โอนาน่าโดนโจมตีผมปกป้องมาตลอด ถามว่าปกป้องเพราะอะไร ให้มันเดินหน้าไปโหยหาคนเก่าแม่งไม่มีประโยชน์ และมึงดูสิ่งที่มึงทำกับคนที่ปกป้องมึงดิ ทั้งโอนาน่าทั้งเทนฮากเลย มึงทำเหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรกันนะโอนาน่าลูกแรก เงอะเงอะงะงะ จะออกก็ไม่ออกจะถอยก็ไม่ถอยเหี้ยอะไรของมึงมึงหลอนไปหมดแล้ว มึงเป็นโรคประสาทกินแล้วไอ้สัตว์ นะมึงมึงมึงเรียบร้อยแล้ว สมองสมองเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว ประตูสามนี่ยิ่งหนักนะฮะ เขาหลุดเดี่ยวมา มึงยืนจะออกก็ไม่ออก จะมาปิดมุมก็ไม่ปิดมุม ยืนจังก้าแล้วเขาชิปข้ามหัวจาก ริมเขตโทษอ่ะเขาหลุดเดี่ยวอ่ะอีคาดี้แม่งหลุดเดี่ยวอ่ะ แล้วเขาชิปข้ามหัวมึงแบบดื้อๆเลยทั้งนั้นที่มึงยังไม่ออกมา เหี้ยอะไรวะ แม่งโคตรหมูอ่ะอุดดี้เหี้ย นะแล้วแล้วเซตบอลด้วยเท้าบิวอัพเกม ผมขอถามเอริกเทนฮากมึงเอาโกมาบิวอัพเกมแล้วเราปกป้องเพราะว่าเราอยากจะเห็นการบิวอัพเกมจากผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีกว่า เด เค อาร์ เอาพูดแบบนี้ก็ได้ แล้วไหนอ่ะไอ้สัตว์ ไหนอะบิวอัพ บิวอัพบ้านป้างนี่เฮียกูไม่เห็นบิวอัพเฮียอะไรเลยได้บอลปุ๊บแม่งมองซ้ายมองขวายึกยึกยักยักช้ารอเขามาบีบก่อนแล้วค่อยให้ ไอ้เฮียพอช้าปุ๊บเขาก็บีบเข้ามาหมดแล้ว อันนี้อันนึงนะอีกอันนึง ไหนบิวอัพอ่ะมึงได้บอลโก กองหลังส่งคืนผู้รักษาประตูกูเห็นมึงวางยาวไปข้างหน้าแล้วแม่นไหมแม่งก็ไม่ได้แม่นเฮียอะไร จบหมดเลย คนที่ปกป้องมึงมาตลอดคนที่แบบเออเฮ้ยสนับสนุน อยากจะบอกเด็กผีว่าเฮ้ย move on ได้แล้วเฮ้ยเดินไปข้างหน้า เด เค อาร์ มันเป็นอดีตไปแล้วให้กำลังใจนายทวารคนใหม่แล้วดูมึงทำดิไอ้สัตว์ ไอ้ที่เขาล้อเลียนมึงอะตรงเป็นตุงเหี้ยอะไรอะ ก็เห็นอยู่ คิดอยู่แต่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะตอกย้ำ แต่วันนี้แม่งทนไม่ไหวไอ้สัตว์ มึงพุ่งเป็นเปล่าวะ มึงยืนขาตายทุกลูกเลยไอ้เหี้ย ตัดสินใจก็ไม่ดีอ่านเกมก็ไม่ออก โอ้โหอย่างนี้แม่ยายกูว่าเป็นได้เหี้ยมึงอยากใช้เท้าดีอะ กาเซมิโร่อะ ยอมสังเวยใบแดงเขารู้ตัวนะฮะจังหวะที่โอนาน่าจ่ายบอลเนี่ย จ่ายแบบเลินเล่อมาก จ่ายแบบโอ้โหไอ้เหี้ย เห็นเห็นกันอยู่ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นอะเขาจ้องจะจ้องจะเล่นคุณอยู่จ้องจะฉก มึงก็ยังจ่าย นะจ่ายแบบไม่มีน้ำหนัก กาเซมิโร่ยอม ยอมนะฮะเขาเรียกว่าวัดเลย คือคือถ้าลูกนั้นอ่ะ เขายอมเสียจุดโทษแล้วโดนใบแดง ถ้ากาลายิงเข้าก็จบ กาลาจะนำแมนยูจะเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าคือพูดไงว่าเขาซื้อเลยว่าเผื่อกาลาพลาดและแม่งพลาดจริงๆพอกาลายิงพลาดยิงจุดโทษพลาดโอ้โหไอ้เหี้ยกลับมาแล้วเว้ย ยูไนเต็ด will never die เหี้ยแม่งฟื้นโกงโกงความตายกลับมาจากป่าช้า สัตว์ เอริกเทนฮากตอนเสมอ สองสอง แล้วคุณเหลือผู้เล่นสิบตัวคุณต้องคิดแล้ว ว่าสถานการณ์นั้นน่ะ มันต้องทำยังไงเพราะว่ามันไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับ กาเซมิโร่โดนไล่ออกก็ปล่อยให้เล่นไปเหมือนเดิม สุดท้ายก็มาเสียประตูจนได้ นะเสียประตูจนได้โซฟิยานอัมราบัต แบ็กซ้าย invert full back เว้ย ไอตอน invert เข้ามาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยโอเคสอบผ่าน นะครองบอลได้คุมจังหวะจ่ายบอลได้แต่ในฐานะของแบ็กซ้ายเนี่ยมึงสอบตกนะ แมนยูเสียไปสามประตูสองประตูอัมราบัตมีส่วนกับการเสียประตูทั้ง สองลูกนะฮะ คือประตูที่สองผิดตำแหน่งเลย หลงตำแหน่ง นะหลงสองคนด้วย ไอ้ลินเดเลฟอีกตัวสัตว์ ประตูที่สามประตูชัยของผู้มาเยือนมึงเตะตรงๆไหม ไม่รู้จะให้ใคร เตะยัดไปแม่งยัดไปส่งๆนี่ถึงบอกไงว่าแม่งแม่งเล่นไม่มีระบบอ่ะ แม่งเล่นไม่เป็นระบบแม่งเล่นไม่มีรูปแบบอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเตะส่งๆกัน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีทีละช็อตทีละช็อตแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ เนี่ยพอโดนหาเพื่อนให้บอลไม่ได้จ่ายคืนหลังไม่ได้ขวางสนามไม่ได้แม่งก็เตะส่งๆไปข้างหน้ายัดยัดไปข้างหน้าโดนหม่งตูมเดียวสวนกลับมากองหลังแม่งถลำไม่หมดตัวเองก็ยืนห้อยต่ำอยู่ไม่ล้ำหน้าอีก แล้วพอหลุดไป ด่านสุดท้าย ช่วยอะไรได้ไหม ก็ช่วยไม่ได้เพราะแขนแม่งกุดถุงมือแม่งโบไอ้สัตว์กูไม่กูไม่ปกป้องละ ทนไม่ได้แล้ว นะ ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ห้านาทีเสีย ขึ้นนำสองหนึ่งเอาเว้ยมีบทเรียนแล้วนี่ประตูแรกมึงนำหนึ่งศูนย์แล้วมึงเสียเร็ว ทีนี้มึงนำสองหนึ่งโอ้โหแล้วดูลาสมุทฮอยลุนแม่งกระชากครึ่งสนามไปยิงเหนือเหนือ มึงต้องมีบทเรียนแล้วต้องระมัดระวังแล้ว เหมือนเดิม ห้านาที เหมือนเดิม นะฮะ แล้วลองนึกดูฤดูกาลนี้ เสียประตูเร็วกี่ครั้งแล้วเกมเจออาร์เซนอล นำปุ๊บหนึ่งศูนย์โอ้โหดีใจสะใจกันใหญ่ เคลียร์กลับมาภาพตัดกลับมาโดนยิงตุ้มใส่แตกไอ้สัตว์ นะ เสียเร็วตลอด นะเจอฟอเรสต์สี่นาทีโดนไปสองดอก เจอสเปอร์เปิดครึ่งหลังมาแป๊บเดียวมึงก็โดน แก้ไม่ได้อะ ก็เห็นเห็นกันอยู่แก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ นะฮะแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ มึงสงสารพวกกูบ้างเหอะ ออกตัวแทนปกป้อง สนับสนุน แล้วดูสิ่งที่ได้รับกลับมาดิ ไอ้เหี้ย เขากวักมือเรียกกันแล้วมามามาเตะกันวันพฤหัสไหนมึงไม่ดูบอลวันพฤหัสไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย <laughs> เขาหัวเราะกันสนุกสนานเริงร่าเลย <laughs>